ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนคลองชัยนาทป่าสักช่วยคนห้าจังหวัดในหน้าแล้งนี้นะ <laughs> จะบอกให้
ผมรับรองว่า
เต็มที่
น้ำใจผู้ชายชายนาท เคยร่วมตักบาตรไม่ขาด
ภูมิใจไหมครับที่ทำให้พี่น้องเรามีน้ำใช้น้ำบริโภค ภูมิใจ เอ๊ะ
ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมของปีที่แล้วท่อสูบน้ำขนาดยักษ์ของสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานเร่งระดมสูบน้ำเจ้าพระยา สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลงคลองชัยนาทป่าสักเพื่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศของคนหกจังหวัดภาคกลาง
นี่คือฝีมือผม
ส่วน
ส่วน
ส่วนเครื่องจักร
เครื่องจักร
เครื่องจักรกลสูบน้ำ
กลสูบน้ำ
หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรของคลองชัยนาทป่าสักที่ช่วยคนชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีและอยุธยา
พื้นที่การเกษตรเยอะไหมครับ
เป็นล้านไร่ครับที่เราทำตอนนี้เป็นการช่วยเหลืออุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศครับ
อืมอืม
ครับ
ไม่ไม่มุ่งไปเพื่อการการเกษตรในช่วงหน้าแล้งนี้นะเพื่อเฉลี่ยน้ำกัน
ครับผม ครับ
นี่คือเบื้องหลังของน้ำที่ท่านใช้ท่านกินกันอยู่
สำนักเครื่องจักรกลร่วมมือกับสำนักชลประทานต่างๆทุกภูมิภาคแก้ปัญหาเรื่องแล้งแก้ปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำนิเวศให้พอเพียงไม่ให้มีปัญหากับพี่น้องประชาชนครับ
เต็มที่นะครับ
เต็มที่ครับ
การสูบน้ำจะจบลงสิ้นเดือนเมษายนนี้ถ้าฤดูฝนมาไว
ของผม
ยาย
ของผม
ยาว
เจอแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหนยกมือไหว้พระแม่คงคาได้เลยขอรับ
ชีวิตของข้า
ได้น้ำเจ้าพระยาช่วยไว้
ไปไหมพี่น้องกับผมขอร้องให้ไปชัยนาทถิ่นนี้เด่นดีผงาดคือเมืองชัยนาทจอมขวัญลุ่มเจ้าพระยาน้ำใสผู้คนและจริงใจทางนั้น หลวงปู่สุขเป็นสีชัยนาทนี้ไม่มีจนการ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอบอกกับทุกคนว่าทุกหยดของน้ำที่เราใช้ดื่มกินล้วนมีที่มาที่ไปจึงควรที่เราจักสำนึกกันไว้มโนรมชัยนาทนะ
พี่น้องกับผมขอร้องให้ไปชัยนาท ถิ่นนี้เด่นดีผงาดคือเมืองชัยนาทจอมขวัญ
<laughs> จะบอกให้
ลุ่มเจ้าพระยาน้ำใส ผู้คนและจริงใจทางนั้น หลวงปู่สุขเป็นสีชัยนาทนี้